สวัสดีเช้าวันที่สิบห้าเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นสงกรานต์มื้อสุดท้ายครับ ตามปฏิทิน งานมื้อนี้ครับ อีกเช่นเคยครับ รำวงชาวบ้านครับ แบบง่ายๆ เหมือนเดิม กลางแจ้งเลยครับวันนี้ เอาสูตรนี้นะครับ อยู่วัดศรีสง่าธรรม บ้านคำพุกสูงครับ เมื่อคืนอยู่วัดชัยมงคล บ้านพระราชครับ ชุดหกคูณหกครับ ขึ้นเก็บของแล้ว ตีสามนะครับ กลับมาถึงบ้านตีสี่ครับ พร้อมแล้วครับสำหรับ ทำการแสดงเช้ามื้อนี้ครับ ตามที่เห็นเลยครับ ผมพลังมื้อนี้ หน่อยก็ทุกมือครับ ผมก็ใส่ เจ บี แอล คือเก่าครับมื้อนี้ เจ บี แอล เค เอ็ม ซี แปด ครับ ไม่ร้อยราคา สองพัน กว่าครับ ซาวิชั่นตัวนี้บ่ผ่านครับสัญญาณ เกี่ยวกับสัญญาณนะครับ แต่มิกเซอร์ เอ็ก อาร์ สิบแปด ครับ แต่ว่าผมเล่น Extreme นะครับ Extreme Hard Rock เนี่ยผ่าน interface ครับ ยู เอ็ม ซี สี่ศูนย์สี่ เอช ดี ครับ เพื่อที่จะให้เสียงมัน กลมกล่อมกัน ให้เสียงมันวิ่งเสมอกันนะครับบ่ให้มันตีกันครับ ยิ่งเข้ามาที่ มิกเซอร์ เอ็ก อาร์ สิบแปด ครับ เอ็ก อาร์ สิบแปด มี interface ด้วยครับ แต่ผม ว่ามันเล่นไปบางบางจังหวะครับมันมีสะดุด ก็เลย บ่มั่นใจครับยานมันมีปัญหา ควอดมาลานี่ ดี พี เอ สองศูนย์ อาร์ ที เอ Plus ครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ สั่งซื้อน้ำผมก็ได้เด้อ มิกเซอร์ เอ็ก อาร์ สิบแปด ครับ สองหมื่นเก้าพัน เท่าใดล่ะหกร้อยห้าสิบบ่จำบ่ได้สั่งที่ผมได้คือกัน Stabilization ครับหมอรักษาแรงดันไฟ ไอตัวนี้ ห้า เค ห้า เค วี เอ ครับ ก็ผมใส่กับชุด นี่ครับรักษาป้องกันไฟตกไฟเกินนะครับ ให้ถนอมเครื่องเข้าให้ใส่ได้โดนๆซึ่งจะใส่กับแอมว่าได้ครับ ถ้าใส่กับแอมต้องเอาจักสามสิบ เค วี เอ ครับ แต่ว่ากันใหญ่ครับหนักแพงพร้อม แอมมื้อนี้ก็ First Amp Pro เอฟ เอ็กซ์ สี่ ดี ครับ ครับ มอนิเตอร์ หนึ่งดอกครับ แล้วก็ Channel B กลางแหลม สามใบครับ Channel C กลางแหลมสามใบ D มอนิเตอร์หนึ่งดอก First Amp เอฟ บี เก้า ดี ครับ เบส Channel ละสาม เอาแบบตึบๆครับ ฟังนิ่มๆ หมอดึงกับหกสิบแอมป์ครับเจริญสุข เดี๋ยวรอสร้างไฟติดไฟก่อนครับก็สิดึงไฟเบิ้ง เบิ้งตู้ลำโพงครับบัดนี้ ตู้ลำโพงนี้ด้านหลังครับนี่ก็ห้อนโหลดชักยีดครับหนึ่งบวกหนึ่ง อันนี้สิบแปดนิ้วครับ ช่างกรโคราชครับ เค พี วัน นี่มอนิเตอร์สิบห้านิ้วของโปรยูโรเทคครับ ตู้ไฟเบอร์ครับ ตู้ไฟเบอร์ ถือว่าโอเคอยู่แนวเสียง จอมอนิเตอร์ครับ ผมซื้ออะคริลิกแผ่นอะคริลิกมากันฝนกันน้ำแล้วแต่ว่าท่านเฮ็ดใส่ครับ มอนิเตอร์โปรยูโรเทคครับ ตู้ลำโพงเซตนี้ ผ้ายางออมไปเบิ่งหน้าตู้
โตที่เพิ่นเอาออกมาให้ป้าอีกผู้หนึงเมื่อคืนนี่ให้ป้าพูดลงมานำในเด้อล่ะ
นี่สาวลำวงครับ
จ้ะจ้ะ กระสันป้าคุณกลับมาบอกให้เพิ่นโทรหาแม่แน่
เดือนไงด้วยครับมื้อนี้ กับการเต้นรำวงชาวบ้านครับ นี่แหละชุดตู้ลำโพงเซตสายครับ เบสสามกลางแหลมสาม ฟอเวทีนักร้องครับ เวทีนักร้อง ก็เซตขวาครับ เหมือนกัน อันนี้สำหรับ สำหรับแม่ใหญ่เอ็นสาวลำวงครับนี่นางเลี้ยงกัน แต่ว่าทางนี้คือแดดใช่ไหม เดี๋ยวจังทดสอบเสียงกันนะครับ ระบบไฟกับพร้อมครับ สองร้อยยี่สิบเก้า ดึงที่สองแก๊กครับ หม้อดึงเจริญสูงหกสิบแอมป์ ตัวนี้เป็นปลั๊กแอมป์ครับปลั๊กแอมป์แล้วก็ นี่ปลั๊กพัดลม อันนี้ stabilization ครับ เบรกเกอร์ขึ้น เปิดไอ้ stabilization ก่อนครับ เขาจะกักไฟไว้จักห้าวิครับก่อนจะปล่อย เห็นไหมครับนับถอยหลังห้าวิครับ สองร้อยยี่สิบสาม สองร้อยยี่สิบสี่ครับ แต่วันนี้นี่คือว่าสองร้อยสามสิบ ตัวแล้วเนี่ย ตอนนี้สองร้อยสิบแปด เดี๋ยวสักครู่ครับมันจะคอยรักษาแรงดันแล้วขึ้นมาที่สองร้อยยี่สิบสาม สองร้อยยี่สิบสี่ เปิด เบรกเกอร์ตัวนี้ครับ ที เอ็น Series ครับธนากร เราเตอร์ครับที่ผมนำมาจำหน่ายอยู่ครับที่พิลิง ยี่สิบสามสิบเมตรโดยสบายครับ เปิดตัวนี้ครับ โอ้เย็นสบาย เอามันคือสายมาหอนนั้น ไม่ผมใส่นะครับ ก็คือ มันไม่น้ำเปล่าเด่น
ต้มนี่
ของแท้เด่น
เราต้ม
ตบตูดด้วยน้ำวะ
เออจนมาเป็นน้ำมันแล้วเดี๋ยวมี
ไม่ร้อยครับ เจ บี แอล เค ซี เค เอ็ม ซี แปด ครับ ถือว่าถือว่าผ่านครับ ตบตูดด้วยเราต้ม
บอกแล้วว่าเราเด้ออยู่ถ่ายรถปีกับ
อันนี้เป็นกล้องใส่ไม้ครับ
ของแท้เลย
เห็นปะเอาท้ายด้วยครับ นี่ตัวไม้ เจ บี แอล เนี่ยลองร้อยจากสงกรานต์ครับ มีหนามมีแป้ง เดี๋ยวท่านนี่กะทิทยอยเอาซุ้มนี่แหละครับใส่มือนี่เที่ยวเปลี่ยนอยู่นี่แหละ เอามันเบิดกระคักจังถิ่มครับเสียดาย ใส่ของให้คุ้มค่า ตอนนี้มิกเซอร์ เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด กะพร้อมหรือยัง เอาไฟขึ้นบ่ขึ้น เดี๋ยวเบิ่งกัน แสดงว่าผมบ่ทันได้เสียบด้วยนี่
ไปรอบสองแล้วนี่
ไฟบ่ไฟบ่ขึ้นครับ เปิดคอมกันครับ ช่วงนี้ก็สีแดดๆจักหน่อย เอาเปิดติดบ่บ่ติด ติดแล้ว เป็นกดยากๆครับสวิตช์ เอาปล่อยไปกันครับพอ เปิดแอมครับบัดนี้ First Amp Pro เอฟ เอ็กซ์ สี่ ดี First Amp Pro เอฟ บี เก้า ดี เปิด F X R Edit ครับ อ้าวท่านพร้อม เราเติมบัทันมา มาแล้ว เอามิกเซอร์พร้อมไปเนี่ย ไม่ครับ ยายดิด เนี่ยถ้าบ่เจอจังสี่ครับ ถ้าบ่เจอ ไอ พี กรณีที่เฮาเชื่อมต่อแล้วนี่เฮาเชื่อมต่อแล้วกรณีที่ บ่เจอ ไอ พี แบบนี้ให้รีสตาร์ทเครื่องครับ ให้รีสตาร์ทเครื่องคอม เทื่อนึงครับนี่คือการแก้ปัญหาเบื้องต้น แล้วก็ได้ผลจริงครับ รีสตาร์ทเทื่อนึงครับ เดี๋ยวมาจัดการคลาสเทคนิครอครับ ตอนนี้ผมเปิดแล้วไฟตัวนี้ก็ขึ้น Active นี่คือการทำงาน Anti Feedback ครับเขาจะคำนวณอัตโนมัติ เขาจะคัดยันความถี่ที่มันหอนนะครับ กดรีเซ็ตก่อนครับ เพื่อให้เขาคำนวณใหม่ กดรีเซ็ต แต่ละงานครับรีเซ็ตตลอด มันบ่คือกันนะครับแต่ละงาน การหอนของไม้ คอมจะสายจักหน่อยครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ เช็ค Wi-Fi มึงด้วย Wi-Fi กับพร้อมแล้วครับ เอา เอ็ก ไอ อี ดี ครับ เอาได้บ่บ่ได้อีก เอาเกิดยังขึ้น สายแล่น รวมหรือเปล่า กรณีที่ผมเจอ ไอ พี address แบบนี้ครับ จะแก้ไขกันอย่างไรเดี๋ยวเอาหนางานเลย มิกเซอร์กับปกตินะครับ ไฟตัวนี้ขึ้นมากระพริบเลย เดี๋ยวรอสักพักนะ เข้าไปมึงดู อ่าเรียบร้อยครับ เป็นที่สายนี่ครับ เมื่อกี้ผมถอดเสียบไม่ มันอาจจะเป็นที่ฝุ่นครับฝุ่นเข้าไปติดไอ้ตรงสายเนี่ย มันเลยเฮ็ดให้มองไม่เห็น ไอ พี address ครับ ไอ พี address ของมิกเซอร์นี่ครับกำลังเชื่อมต่อละ เปิดเพลง คือเก่าครับเอาแบบบ่ติดลิขสิทธิ์ บ่หนีบ่ม่มจากบ่าวอุบลคนเมืองเลยครับ อันเก่าอันเดิมที่ผมเปิดตลอดแหละหลังจากที่เปิดไล่พินทีมไว้ไปอาหาบน้ำอาบท่าครับ เปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้าใหม่ อ๋อเนี่ยเพลงนี้จวด ปึ๊บ เร่งตัวนี้เต็ม เบิ่งที่มิกครับ อย่างนี้ มาแล้วนี่เขาก็เร่งขึ้นมา ให้อยู่ที่ศูนย์ ดี บี ครับ ศูนย์ ดี บี นี่คือวิธีเฮ็ดของผมแล้วก็ไป แอมครับ อันดับแรกมอนิเตอร์ครับมอนิเตอร์คือ Channel A กับ Channel D ฟังมอนิเตอร์ครับ ดังแล้ว อันนี้ล่ะ อ่าดังกลางแหลมครับ อันนี้ เอามอนิเตอร์ขึ้นนำ กลางแหลมครับ ซับเบสครับ ไปที่เก้าโมงคือเก้าครับ เดี๋ยวไปฟังข้างหน้าครับบัดนี้
ไม่เฮาเจอกันไหนไหน เดี๋ยวสิได้หูว่าเขาบางปีหันสิมาบังเลิกเลิกเดี๋ยวหูยังหวงสัญญาสอนสกันปีไม่เฮาเจอกันไหนไหนปีนี้บ่นะใช้ออกบาดมาหอดเก็บมาบ่เห็นโตตักผ้าอย่างหาโดนละทำไม่ละสะบันกับพี่เอ้ยบ่ลุงสุพี่เดียวไปเจ้าวอนแดดฮอนฮอนยังหอมเจ้าก็หัวมาเฮาเคยมองแต่บางเข้านั้น เรานัดกัน สาบานทั้งนางทั้งพี่ เขาโยกกัน ผูกพันกันไว้จะดี นัดกันไว้สงกรานต์จะกลับมาอีกที ไหนแน่พอมาวันนี้เอาลองให้มีมาเกิดสงกรานต์เอาลองให้มี มาเกิดสงกรานต์
ป๋าร๊อคจะมาทำบุญน้องข่อยด้วยนี่
อาบน้ำก่อนครับ
อาบน้ำก่อน
อย่าเพิ่ง ไปอาบน้ำทาแป้งใส่น้ำหอมกัน
มักสีใดเลือกเลย
ไปหาเธอที่ไหน รอรอ รอรอรอน้องรอพี่อยู่ตรงนี้อยู่เหลือกกิน ไม่ปีนผาแทบขาดใจ อยากโดดหน้าผาลงไป อยากโดดหน้าผาลงไปพบกันชาติใหม่ที่ผาหมออีแดงพบกันชาติใหม่ ที่ผาหมออี
การครับ เล่นกันอีกจังหน่อยครับ สิบโมงครับ ตอนนี้ก็เอาไป กลางแหลมก็เอาไปโมงครับไปโมง ตัวนี้เอาสิบโมงครับ จำเนี่ยไฟวิ่งแมบๆอยู่เนี่ยครับ ก็ไปปิ๊บเลย
โอ้ยเด้อนางความมักคนที่บอนมาไล่มองนอกจากเมียเจ้าของไปได้จ้องเมียเพิ่นลานังเอ้ยเพิ่นเจ้าสูงจนเถิดพระท่านมาไว้สั่งใจต่อตั้งหลงมักเมาเกี่ยวเมียไปคนไทยเฝ้าใจติดลวงไปคนสวยเจ๊ไก่คนนักสิก่อนขอแบ่งบังเขาเมียดอก เอาบ่ได้สิ้นมาได้นะครับเรื่องขอไฟ เหมือนจะกลางเขาจะนั่งห่วงขับภาษาบอกแก่คุณขุนบาปหายที่ขอวางกรรมไอ้ซ้ำของตกที่หอยเผาเบือนเพียงขอวางเสียงภาษาคนโลกพี่มาเอามาเติม
น้องแย่ ขออายขอเจ้าเป็นคู่ขวงเจ้าสีม่วงคอยห่วงดวงแดง
จอบลอยยอมหาเวลาอำเภอโดลาที่หาแท้ รักใครก่อนที่มันจะแก่
มารักกันก่อนที่มันจะแก่อ่อนแม่แม่ก็ลอยอยู่ลอยกินอ่อนแม่แม่ก็ลอยอยู่ลอย กิน
โอ้ยน้ำกับพ่อน้ำกินก็กิน
อ่าต่อด้วยหมอนหมาของสอบตบุญใจหมู่เก้านะคะ
ไปพวกงามบ่เศร้าคนงามบ่จำ